นะทุกคนวันนี้เรามารับ ข้าวตอก ที่บ้านป๋าวินนะครับ ทุกคนเน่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  เน่เน่นี่ตังฟู วันนี้เราจะมารับข้าวตอกนะทุกคนกลับบ้าน แต่ยังไม่ออกมาเดินอยู่ข้างนอก มีตังฟูมารับก่อน ดูแม่เขานะ ดูแม่เขานะทุกคนเดินเดินหนีละ นี่ทุกคนมาแล้วลูกชาย
ช้าเพราะว่าอาบน้ำให้น้องอยู่นะคะแล้วก็เอาข้าวให้กินก่อนเดินทางนะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าถ้าจริงแล้วถ้าเขาเขากินกินข้าวแล้วเดินทางเลยเขาจะอ้วก
อ่า
มันต้องมีเวลาย่อยประมาณสามชั่วโมง ตังฟูไม่เอาลูกไม่เอา
ทำไมตัวใหญ่จังกังฟู
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยไปดู
นี่ครับ
ชื่อเพจว่าอะไรนะ
ข้าวตอกลูกข้าวต้ม
โอเค
ร้านข้าวเจ้าข้าวสวย
อะไรวะ โอเคทุกคนฮะก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวปกศักดิ์ของน้องก็จะได้ไปอยู่กับครอบครัวครอบ ครอบครัวใหม่นะคะ ที่จังหวัดลพบุรีให้น้องไม่อยากให้
นี่ทุกคน
ลูกตัวเองให้ก่อนออกจากบ้านนะ
นี่ครับ รับมาแล้วข้าวตอกแตกลูกข้าวต้ม ไปแล้วครับบ๊ายบายอุดร
หลานข้าวเจ้า
สารข้าวเจ้าข้าวสวยนะครับ
หลานข้าวสวย หลานข้าวเจ้าข้าวสวย
ไปอยู่เมืองลิง ไปดูลิง
มีน้อย
หมีน้อย โอ้โห ไปแล้วครับ